กับคารวะมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ พบกับผมน้ำหมอม motobike solo thailand นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆเกี่ยวกับแวดวงสองล้อเครื่องหรือรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นี่แหละครับพี่น้อง ก็สารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมคุยกันแบบสบายๆเนาะ สไตล์พี่น้องสไตล์ คนขี่มอเตอร์ไซค์สบายๆอยู่แล้วครับผมตากแดดตากลมอย่างพวกเรานะครับ ก็มีความสุขไปตามอัตภาพของแต่ละคนนะครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ ย้อนมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแวดวงของเรากันต่อนะครับแวดวงของเราของ สองล้อเครื่องนี้แหละครับพี่น้อง เป็นย้อนรอยอดีตนะครับก็ยังวนเวียนอยู่กับค่ายปีกนกฮอนด้าเพราะมีค่ายนี้มีเรื่องราวมากมายนะครับจริงๆแล้วผมจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับของแต่ละค่ายนะครับตอนนี้ก็ว่าของ ค่ายปีกนกฮอนด้าไปก่อนอยู่ใน ยุคสมัยของยุคที่เป็น เอ.พี.ฮอนด้า นะครับพี่น้องเป็น เอ.พี.ฮอนด้า เพราะผมถือว่าเป็นยุคที่ Honda รุ่งเรืองเทียวนะครับ รุ่งเรืองกว่าที่ผ่านมานะครับยุค เอ.พี.ฮอนด้า นะครับผมเพราะว่าอีกอย่างนะครับ Honda มีเรียกว่าปฏิรูปใหม่ทั้งหมดนะครับหลังจากเป็น เอ.พี.ฮอนด้า ตั้งแต่ปี 2529 เป็นต้นมาแล้วนะครับผม โดยก่อนนั้นคือ Asian Honda อย่างที่เคยเล่ามานะครับว่า Honda ค่อนข้างจะเจ็บปวด พอสมควรในยุค Asian Honda นะครับเพราะว่า คือป่วยอ่ะถ้าเป็นผู้ป่วยก็ป่วยหนักครับอยู่ในห้อง ICU มาตลอดนะครับผมแต่พอ ถึงพ.ศ. 2529 พอเป็น เอ.พี.ฮอนด้า ที่ร่วมทุนร่วมอะไรกันใหม่นะครับผมมีการปรับโครงสร้างปรับอะไรใหม่ทั้งหมดเนี่ยโดย เอ.พี.ฮอนด้า เป็นผู้จัดจำหน่ายในผู้เดียวในประเทศไทยนะครับภายใต้ชื่อของ เอ.พี.ฮอนด้า เนี่ย Honda ก็ค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมานะครับ 3-4 ปีแรกมันก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนนักแต่จะเห็นอย่างเดียวคือการปรับโครงสร้างทั้งหมดนะครับการปรับแนวนโยบายทั้งหมดนะครับ 3-4 ปีแรกที่เป็น เอ.พี.ฮอนด้า มานะครับผม หลังจากนั้นมาปี 2531 2532 นะครับก็มี ลายผลิตรถรุ่นใหม่ออกมานะครับคือรถ2จังหวะนะครับ2จังหวะที่เป็นเรือที่ผมว่าเป็นเรือธงของ เอ.พี.ฮอนด้า เนี่ยแหละครับนั่นก็คือรุ่นโนวานะครับรุ่นนี้กว่าจะออกได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้อง ถึงกับประธาน Honda Motor จากญี่ปุ่นต้องมาทดลองการขับขี่ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ได้เป็นแบบรุ่นที่ทำขายทั่วไปนะครับแต่จะใช้ พื้นฐานพื้น มาตรฐานในบ้านเราในประเทศไทยนี่เป็นเกณฑ์นะครับตอนนั้นประธาน Honda Motor มาขี่เองก็ต้องการจะรับรู้ว่าตัวรถเป็นยังไง แล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้ผู้บริโภคคนไทยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้ผลิต สินค้าผลิตรถให้ตรงกับความต้องการของ ผู้บริโภคมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นอีก3ค่ายสมุไรที่เขาทำแต่2จังหวะมาเพราะรถเขาได้รับความนิยมได้รับการตอบรับมาดีตลอดนะครับ แถมยังเป็นเครื่องยนต์2จังหวะคราวนี้ก็ หลังจากประธาน Honda Motor มาทดสอบแล้วนะครับ ถึงได้เชื่อปักใจเชื่อ รวมทั้ง R&D เองก็เริ่มจะเชื่อนะครับ ตอนแรกไม่มีใครเชื่อนะครับ ว่าพฤติกรรมการใช้ของคนไทยนิยมใช้รถอย่างนี้ประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยเครื่องยนต์2จังหวะอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นนะครับ <coughs> โทษครับ ก็เป็นอย่างนี้มาหลังจากนั้นก็ เปิดตัวรถ Honda ทันทีครับ Honda 2จังหวะเครื่องยนต์สูบตั้งนะครับผม ระบบเบรกหน้าก็ดิสเบรกอะไรเงี้ยก็ได้รับการตอบรับตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ เอเย่นที่ปรับโครงสร้างมาใหม่ ปรับนโยบายใหม่ก็ให้การต้อนรับอย่างดีมีการเฮเรียกว่าเฮกันเลยเลยพี่น้อง ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ AP Honda เลยก็ได้ที่พลิกฟื้นขึ้นมาเริ่ม จากพังงาบพังงาบอยู่ในห้อง ICU คราวนี้ก็หายใจได้เต็มปอดเลยครับผมหลังจากมีโนวาออกมานะครับ คือกระแสการตอบรับตอนนั้นค่อนข้างดี ไม่ใช่ค่อนข้างดีดีมากทีเดียวครับ โดยเฉพาะ dealer ที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่ภายใต้ร้านมาตรฐานของ CHI อย่างที่ผมเคยเล่ามานะครับ เป็นร้าน CHI นะครับผมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผม ทำให้ โนวา เติบโตมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วแล้วก็แตกเป็นหลายเวอร์ชันแตกเป็นหลายซีรีส์พัฒนามาตลอดนะครับตลอด 10 ปีของ Asian Honda ระหว่างผลิต 2 จังหวะนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มสปอร์ตอย่างที่ผมได้กล่าวมาตอนที่แล้วหรือตอนก่อนโน้นนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะโนวาอย่างเดียวนะครับ ถามว่าโนวาหรือ 2 จังหวะสร้างชื่อให้ Honda ทั้งหมดใช่หรือไม่มันเป็นสร้างชื่อใช่ครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ที่ Honda พลิกฟื้นมาได้ก็เพราะนโยบายของ Honda รวมทั้ง การปรับโครงสร้างต่างๆนะครับ ทั้งใหม่ทั้งหมดเนี่ยถือเป็นรากฐานถือเป็นส่วนที่เกื้อหนุนต่อกันนะครับ คือ มี นโยบายดีอะไรดีแล้วเนี่ยครับโครงสร้างทั้งหมดดีนะครับดีลง dealer ดี ทีนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีออกมาอย่างเงี้ยครับ มันก็เรียกว่าโดนใจผู้บริโภคของชาวไทยครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนั่นแหละครับ ถึงว่า Honda เป็นเรือธงนะครับ ยุค 2 จังหวะ หลังจากนั้นก็มีพวก 2 จังหวะอีกหลายรุ่นที่ผมได้เอ่ยมานะครับ พี่น้องก็ไปดูนะครับรวมทั้งกลุ่มสปอร์ตของ NSR อย่างเงี้ยครับผมที่ขึ้นมา NSR Beat R LS ซึ่งเป็นสปอร์ตขนาดเล็ก LS กับ Beat นะครับผม ส่วนใน NSR นะก็เรียกว่ามาปล้ำกับคู่แข่งเดี๋ยวตอนต่อๆไปผมจะเก็บมาเล่านะเก็บเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับประเภทรถของค่ายต่างๆนะครับ ว่าแต่ละรุ่นอะไรเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะครับผมหลังจากออก NSR มา ไม่ใช่ขอโทษครับ หลังจากออกโนวามาได้ไม่นานเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ยลงทั้งมีดีมมีอะไรที่ขายในตลาดเนี่ยก็กลุ่มผู้บริโภคค่อนข้างโตเร็วอ่ะโตเร็วมากๆครับ หลังจากนั้นกิจกรรม ใหญ่ที่เกิดขึ้นกับ Honda ที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการพอสมควรนั่นคือการรวมกลุ่ม คาราวานกองคาราวานถึง10,000 คัน ผมว่าจริงๆแล้วมันมากกว่า10,000 คันที่สนามพีราชกิจนะครับผมตอนนั้นนะครับก็เรียกว่าฮือฮานะครับประมาณปี 2533 ถึง 34 นะครับที่มีคาราวานใหญ่ที่สุดนะครับของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ Honda จัดขึ้นครั้งแรกเป็นถือว่าเป็นคาราวานที่ มี ผู้บริโภค ที่ใช้รถจักรยานยนต์ของ Honda ร่วมมากที่สุดนะครับนั่นแสดงว่ายอดขายของ Honda ก็เริ่มทะลุไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับผมหลังจากนั้น Honda เองซึ่งตอนนั้นยังอยู่ที่ สุขุมวิท 26 นะครับ ก็เป็นเช่าตึกเขาอยู่ครับผมหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่โอบายาชินะครับ ไปเช่าตึกเหมือนกัน พวกผมยังแซวกับผู้บริหารกุนซือของ Honda เลยว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ผู้บริหารพูดมาก่อนหรือว่าเฮ้ย Honda เนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆนะจนก็จนอย่างเงี้ยต้องไปเช่าตึกเขาอยู่ พวกผมยังแซวอยู่ครับแซวกุนซือของ Honda ฝั่งไทยในยุคนั้นนะครับว่าผมว่าเฮ้ยบริษัทเล็กๆไม่เป็นไรแต่รวยเนี่ยพวกผมพร้อมจะคบได้ ก็แซวกันสนุกสนานเนี่ยครับผมถึงว่าผู้บริหาร Honda ยุคนั้นเรียกว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้สัมผัสกันได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสารพันสาระกันได้ตลอดนะครับผม
มันยอดมาก
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันยันลงมาถึงพนักงาน ของ Honda ทั้งหมด ยันไปถึงดีลเลอร์ก็สามารถคุยกันได้เปิดอกคุยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอดนะครับในกระทั่ง Honda ออกรถรุ่นใหม่ไม่มีทดสอบขี่เสร็จอะไรเสร็จเนี่ยต้องกลับมาคุยกันนะครับ มาคุยนั่งคุยเปิดอกกับผู้บริหารว่ารถเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอีกไหมอะไรเงี้ยครับผมตัวรถเป็นยังไงจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดนะครับ AP Honda ยุคแรกยุคนั้นๆนะครับฉะนั้นจึงมีความใกล้ชิดกับสื่อนะครับ จากที่ Honda ไม่เคยให้ความสำคัญกับสื่อสื่อตรงนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ มีเฉพาะกลุ่มแมกกาซีน กลุ่มหนังสือพิมพ์รายวัน กลุ่มทีวีนะครับผม ในรายการวิทยุอะไรมาด้วยออนไลน์ยังมีน้อยมากนะครับ พวกออนไลน์สื่อออนไลน์ตอนนั้นยังไม่เริ่มมานะครับ ที่ Honda เกิดขึ้นตอนแรกนะครับ ก็เรียกว่า Honda ก็เรียกว่าทุ่มกับสื่อเท่าที่มีนะครับ ก็เรียกว่าทุ่มสุดๆนะครับ มีอะไรก็คุยกันนะครับ ผมแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดคือตอนนั้นสื่อต้องการอะไร Honda ไม่มีปฏิเสธครับ ต้องการข้อมูลอะไร เกี่ยวกับ Honda เนี่ยได้ทั้งนั้นเลยนะครับ Honda เป็นผู้หามาให้ทุกอย่างนะครับ เรียกว่าจัดเต็มครับ Honda กับสื่อในยุคนั้นนะก็เกิดมาตอนนั้นก็มีสื่อพวกนิตยสารพวกทีวีพวกหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยที่ร่วมกันโดยกลุ่มนิตยสารก็มีอยู่ไม่กี่หัวเองแต่ก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ แล้ว Honda เองเริ่มให้ความสำคัญ ในการทำประชาสัมพันธ์ทุกอย่างในผ่านสื่อมากขึ้นนะครับ จากที่ไม่เคยให้ความสำคัญมาก่อนในยุคเอเชียนฮอนด้านะพอมาเป็น เอ.พี.ฮอนด้า ทุกอย่างมันพลิกไปหมดนะครับ ทั้งนโยบายทั้งโครงสร้างทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ยคือก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเป็นการนับหนึ่งใหม่นะครับ เป็นการเปิดไพ่สำรับใหม่นะครับ หลังจากย้ายไปอยู่ที่ ตึกโอบายาชิก็ ต่อมาก็มีการย้ายโรงงานอีกครับ ย้ายโรงงานไปตั้งอยู่ที่ลาดกระบังโดยย้ายไปจากโรงงานที่อยู่สำโรงที่เป็นตั้งกองบัญชาการปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนโรงงานฮอนด้าอยู่นั่นก็ไม่จะเป็นโรงงานเล็กๆกันเนาะ ก็ย้ายไปอยู่ลาดกระบังทีนี้ก็เติบโตแล้วครับ มหาศาลเลยครับ เพื่อรองรับการผลิตสายการผลิตทั้งหมดของ Honda นะนั่นเองครับไม่เพื่อไม่ได้จะไม่สร้างปัญหา เรื่องรถขาดตลาดอะไรเงี้ยรวมทั้ง dealer ก็สามารถรับรถ อะไรได้ ทัน เวลาคือมีการพัฒนามากขึ้นว่างั้นเถอะ นะครับในยุคแรกๆเรียกว่าสต็อกหลังร้าน Honda แทบไม่มีแล้วครับพวกโนวานะครับ แทบจะไม่มีในสต็อกเพราะว่ารถมาเท่าไหร่ก็หมดเลยครับตอนนั้นกระแส Honda ดีมากทุกอย่างทุกคนยอมรับหมดนะครับผมทำให้ฐานการผลิตของ Honda เองโตขึ้นมาเป็นอันดับ2นะฮะอันดับ2ของโลกนะครับรองจากญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับผม ซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่ Honda Motor นะครับก็ถือว่าประเทศไทยเป็นอันดับ2นะครับอยู่ในโซนเอเชียอยู่ของโลกนะครับตอนนั้นในหมายถึงแบรนด์ Honda นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นโรงงานใหญ่ครับตอนนั้น Honda เองก็มีการพาสื่ออะไรเข้าไปเยี่ยมโรงงานนะครับไปเดินดูรายการผลิตไปดูอะไรทั้งหมดนะครับตอนที่เปิดโรงงานใหม่ที่ลาดกระบังนะครับ ชื่อปัจจุบันก็ชื่อโรงงานไทย Honda นะครับพี่น้องอย่างที่รู้กันนะครับผมหลังจากนั้นก็มีการเพิ่มรายการผลิตออกมาเป็นกลุ่มสปอร์ตเป็นอะไรเยอะแยะหมดนะครับผม แล้วก็ยังย้ายแผนกบริการนะครับจาก ตั้งโรงงานแล้วก็ย้ายแผนกบริการจาก สุขุมวิทเดิมครับตอนแรกก็เป็นศูนย์บริการเล็กๆครับ <laughs> อยู่ที่สุขุมวิทซอย26ที่เป็นตึกที่เช่าเขาอยู่นั่นแหละครับย้าย มาอยู่ที่สำโรงนะครับทั้งหมดมาอยู่ที่สำโรงนะครับผมนั่นแหละเป็นที่มาของสำโรงปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดศูนย์ safety ศูนย์ขับขี่ปลอดภัยที่สำโรงขึ้นนะครับ ก็เริ่มเปิดมาตั้งแต่เป็น2จังหวะนั่นแหละครับก็เริ่มมาสร้างพื้นฐานมาเรื่อยนะครับย้ายมาหลังจากนั้นก็มี มาเปิด ย้ายมาจากโอบายาชิคราวนี้ก็มันเริ่มมีตึกเป็นของตัวเองแล้วไง เพราะว่า Honda เริ่มรวยมากขึ้นแล้วตอนนี้มีตึกเป็นของตัวเองครับไม่ต้องเช่าตึกแล้วสร้างที่สำโรงที่เราเห็นทุกวันปัจจุบันเนี่ยครับนั่นแหละเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของ เอ.พี.ฮอนด้า แล้วนะครับซึ่ง ก็เริ่มมาหลายปีนะครับที่ย้ายมาที่นี่นะครับประมาณปี 2542 หรือ 43 อะไรอยู่แถวๆนี้นะครับที่ย้ายมานะครับย้ายมาจากโอบายาชิไปอยู่โอบายาชิก็อยู่ชั้น 14อ่ะผมทำได้ครับจำได้ครับตอนนั้นจำได้ดีนะครับไปทีโอ้โห มันฝั่งโน้นรถติดแต่ก็เรียกว่าพอรถไฟฟ้าเขาไปลงนึกว่าจะเดินไปทางไป Honda สบายๆอย่างเงี้ยรวมทั้งพนักงานในองค์กรของ Honda เองก็คิดอย่างนั้นแต่พอรถไฟฟ้าสร้างเสร็จ Honda ย้ายหนีอีกแล้วครับทีนี้ย้ายมาอยู่ที่สำโรงเลยครับพี่น้องเมื่อปี 42 43 มันค่อนข้างทุกคนเล่าเรื่องกันก็เป็นเรื่องตลกครับผมพอความเจริญไปถึง Honda หนีครับ ทีนี้ไปอยู่กองบัญชาการใหญ่ที่สำโรงก็เริ่มเปิดเกมลุกเหมือนเดิมนะครับเริ่มมี รายการผลิตของ4จังหวะขึ้นมามีการปูพื้นฐานมาอีกแล้วครับ4จังหวะออกมาแล้วครับทีนี้เริ่มมีรุ่นใหม่ๆออกมาเช่นรุ่นเวฟอะครับก็พัฒนามาจากรุ่นดิมเนี่ยผมถึงว่ารุ่นดิมนั้นมันคือรากเหง้าของ เอ.พี.ฮอนด้า มาจริงๆนะครับคือมันไม่ตายอ่ะ เพียงแต่แตก แขนงแตกสายพันธุ์มาเป็น ในชื่ออื่นแค่นั้นเองอย่างเวฟเนี่ยก็เติบโตมาจากดิมนะครับผมจริงๆมาจากดิมก็มาจากพวก C70 C90 อะไรพวกนี้มาก่อนนะครับพัฒนากันมาเป็น step หลังจากปูพื้นฐานแล้วก็ ทีนี้ก็ มีรุ่นเวฟออกมาแล้วก็ตั้งแต่ปี 2540 ก็ออกมาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีการ ตั้งสายส่งเป็น โลจิสติกใหม่เป็นของ เอ.พี.ฮอนด้า อยู่ที่ โรงงานนั่นแหละครับโรงงานแห่งใหม่ก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับผม หลังจากนั้นที่หนักที่สุดหลังจากที่ออกเว็บมาแล้วคือวิกฤต ต้มยำกุ้งครับบ้านเราเมื่อปี 2540 หรือ 2541 ผมจำไม่ได้นะช่วงนั้นนะผมเองก็หนักนะบริษัททุกบริษัทนั้นเรียกว่า เจอกันหนักแล้วครับหนักเลยครับพี่น้อง หนักอ่ะหนักสุดหนักอ่ะแล้ว Honda อยู่ได้ยังไงช่วง 40 นี่แหละครับ เป็นประเด็นที่ว่าทำให้ เอ.พี.ฮอนด้า มีความ มั่นคงมี รากฐานที่ดีก็เพราะว่า Honda เองให้ความสำคัญกับ dealer กับเอเย่นเนี่ยครับ Honda ประคับประคองมาตลอดนะครับดูแลมาตลอดแม้กระทั่งวิกฤตช่วง2 ปี 2540 ต้มยำกุ้งอะไรพวกนี้ครับ Honda ก็ดูแลมาตลอดนะครับไม่ทอดทิ้งนะครับยังไงก็มีรถมีอะไรให้แล้วก็ทำกิจกรรมหนุนตลอดนะครับส่งเสริมการขายตลอดนะครับเรียกว่าให้ความสำคัญมาตลอดในขณะเดียวกันสื่อ Honda ก็ไม่เคยทิ้งนะครับดูแลมาตลอด เศรษฐกิจไม่ดียังไงเขา Honda ผู้กุนซือของ Honda เองเคยพูดคุยกับผมนะครับ แล้วก็พูดกับหลายๆคนนะทำนองว่าลงเรือลำเดียวกันเนี่ยเราต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในยุคนั้นนะครับ เมื่อ Honda โตมาแล้วนะ Honda ก็ดูแลสื่อให้ความสำคัญกับสื่ออย่างเงี้ยถึงกับใช้คำพูดพวกนี้นะครับพวกเราคือครอบครัวเดียวกันคือพี่น้องเดียวกัน ลงเรือลำเดียวกันแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องไปด้วยกันไปเรือลำเดียว Honda ไม่เคยทอดทิ้งสื่อนะครับ สื่อในนิตยสารซึ่งมีในยุคนั้นนะก็เติบโตมาด้วยกันนะครับเรียกว่าช่วยกันมาตลอดนะครับ เป็นไม้ค้ำยันซึ่งกันและกันนะครับ ก็ช่วยกันแต่ก็พูดเรื่องจริงนะสื่อก็เองก็มีการพูดเรื่องจริง Honda ก็ไม่ได้ปิดนะครับ อย่างทดสอบรถเนี่ยอะไรพวกนี้ Honda บอกถ้ามีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปตามตรงยังไงก็อย่างนั้น เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ต้องนำมาแก้ไขปรับปรุงอยู่แล้วสำหรับการพัฒนารถรุ่นในรุ่นต่อๆไปอย่างเงี้ยครับผมอย่างที่ผมเคยเล่ามานะครับ Honda ไม่เคยปิดบังนะครับ รวมทั้งไม่ปิดกั้นสื่อว่าจะทำอย่างง้นอย่างนี้นะครับไม่ได้ชี้นำให้เลยนะครับ คือรถอย่างรถออกมาใหม่เนี่ยก็มีอะไรก็ทดสอบแล้วก็ว่ากันตามนั้น ดีก็ดีไม่ก็ดีก็ดีรถมีปัญหาอะไรก็ว่ากันตามนั้น คือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ เพียงแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้จะแจ้งออกมา แต่ Honda ก็รับฟัง ข้อมูลทั้งหมดเหมือนกัน สื่อเองก็รับฟังข้อมูลทั้งหมดจาก Honda นะครับผมช่วงนั้นช่วง เอ.พี.ฮอนด้า นั้นกับสื่อมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันเติบโตมาอย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่สื่อสายนิตยสารมาก่อนแล้วนะครับ คือเราเติบโตมาด้วยกันณตรงนั้นนะครับผม Honda ให้ความสำคัญตรงนั้นครับผม หลังจากนั้น Honda เองก็มีการพัฒนาหลายๆอย่างนะครับ และปีที่เริ่มปูพื้นฐานออกเว็บมานั้นรู้สึกว่า Honda จะหยุดการผลิตบล็อก2จังหวะด้วยนะครับ มีประกาศออกมานะครับ อย่างชัดเจนและช่วงหลัง วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ก็เรียกว่าไล่เลี่ยกันเนี่ย 40 41 42 อยู่ช่วงนี้นะครับผม ทาง Honda Motor เองก็ประกาศเป็นนโยบายทั่วโลกนะครับสำหรับ Honda ทั่วโลกจะต้องมีแต่การ มีลายผลิตเฉพาะเครื่องยนต์4จังหวะเท่านั้นนะครับ ใครที่ประเทศไหนที่ผลิต2จังหวะไปด้วยก็ ต้องทยอยปิดตัวลงนะครับ อย่างสังคมโลกตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องมลพิษภาวะอะไรเงี้ย แน่นอนอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหลายทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยโดนกันหมด มอเตอร์ไซค์เองโดนหนักครับ เพราะเราเป็นเครื่องยนต์2จังหวะต้องมีมลพิษภาวะ อยู่แล้วเนี่ยจุดนี้ก็ทำให้ เข้าสู่ยุคการปรับเปลี่ยนเป็น4จังหวะ แล้วก็ Honda เองเป็นค่ายแรกที่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ประมาณปี 41 42 นะครับผมจำไม่ผิดนะก็ประกาศออกมาอย่างนั้น แล้ว Honda ก็หยุดการลายการผลิตจริงๆครับ แล้วหยุดการผลิต2จังหวะไปที่ไหนก็อย่างผมเคยบอกก็อยู่ในร้านของ dealer นั่นแหละ ก็ขายอยู่อย่างนั้นแหละ มีก็ขายไป เพราะ Honda เองออกมาการันตี ยืนยันกับผู้บริโภค ยืนยันกับ dealer ด้วยอะไร Honda จะไม่มีปัญหา ใน 10 ปีถึง 20 ปีเนี่ย Honda มีอะไหล่สำรองสำหรับรถประเภท2จังหวะ ที่หยุดการผลิตไปแล้วทุกรุ่นนะครับ ไม่ให้เกิดผลกระทบนี่คือการการันตีของ Honda นะครับหรือใครจะเอาไปขาย <laughs> เอาไป turn ก็ได้นะครับ Honda ก็รับซื้อโดยไม่มีการกดราคาลงยังไงนะครับตอนนั้น Honda เองก็เริ่มจะมีการรับซื้อรถมือสองขึ้นมาบ้างนะครับตอนนั้นนะครับก็มีการยืนยันออกมา จากผู้บริหารของ Honda กุนซือของ Honda เองก็เคยพูดพวกนี้เรื่องพวกนี้กับสื่อนะครับ โดยยืนยันออกมาชัดเจนว่า Honda จะไม่ให้สร้างปัญหาเรื่องอารมณ์อะไรนะครับเกี่ยวกับรถ2จังหวะที่มีจำหน่ายอยู่อย่างเงี้ยหรือที่ใช้ซื้อไปใช้กันแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องอะไรฉะนั้นคนใช้ Honda ก็ไม่ต้องพะวงก็ใช้ต่อไปแค่นั้นเองครับจบ2จังหวะแล้ว Honda ก็ประกาศ ปิดลายทั้งหมดมาคือรุ่น Nova Tena กับ รุ่น Smile อะครับที่เป็นรุ่นสุดท้าย2รุ่นเนี่ยที่เปิดไล่กันมาแล้วก็หยุดลายการผลิตไปนะ NSR ก็หยุดการผลิตทั้งหมดนะครับ ไม่มี2จังหวะแล้วต่อไปก็มี4จังหวะแค่นั้นเองที่ผลิตมาก็คือเวฟอะครับที่ออกมาก่อนที่ปูพื้นมาก่อนนะโดยพัฒนามาจากดรีมนั่นแหละครับพี่น้อง ก็เนี่ยเป็นการพัฒนาการของ Honda นะครับหลังจากหยุดสายการผลิตก็มีการปรับโครงสร้างปรับอะไรย้าย กลับคืนมาย้ายออฟฟิศจากตึกโอบายาชิกลับคืนมาที่สำโรงแล้วก็ตั้งกองบัญชาการอะไรตอนนั้น Honda เข้าสู่ยุคที่10 ปีแล้วนะครับประมาณปี 253 43 44 อะไรเงี้ย4344 นี่แหละประมาณนี้ก็ตั้งศูนย์ safety ขึ้นนะครับศูนย์ safety ศูนย์ขับขี่ปลอดภัยเต็มรูปแบบของ Honda ที่สำโรงนะครับผมเรียกว่าก่อนที่จะตั้งศูนย์ขับขี่ปลอดภัยก็มีการ พาสื่อไปเที่ยวแถวสิงคโปร์นะครับไปดูศูนย์ขับขี่ศูนย์ปลอดภัยของ Honda ศูนย์ ฝึกขับขี่ของสำโรงเอ้ยขอโทษนะครับของสิงคโปร์นะครับของ Honda ที่สิงคโปร์ก็เป็นที่นิดเดียวไม่กว้างไม่ใหญ่นะครับพอมาถึงบ้านเราเนี่ยถือว่าใหญ่เลยนะครับใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับรองจากญี่ปุ่นอีกแล้วครับ ตลาดรถก็ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะครับ <laughs> ศูนย์ safety ก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับรองจากญี่ปุ่นแค่นั้นเองคือนอกเหนือจากญี่ปุ่นนะครับผมเท่านั้นเองครับผมหลังจากนั้น245อะไรเนี่ยก็มีเว็บออกมาเองครับประกาศออกมาแล้ว มีเว็บ110ออกมาแล้วเฮ้ยมีเว็บ100ออกมาครับโอ้โห เว็บ100ได้รับการตอบรับอย่างเรียกว่า ผิดหูผิดตาแล้วครับพี่น้อง เพราะราคามันถูกไงครับทุกคนจับต้องได้เทคโนโลยีถึงจะไม่มีอะไรมากมายแต่ตัวรถทีนี้ image ของ Honda ภาพลักษณ์ของ Honda มันดีมาแล้วไงครับ4จังหวะนี่ Honda มีความถนัดมาอยู่แล้ว ทั่วโลกเนี่ยผมว่า70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะอย่างที่ผมเคยพูดมานะครับ เรียกว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ Honda ผลิตแต่4จังหวะมาตลอดนะครับพี่น้อง2จังหวะมีน้อยมากแทบจะไม่มีนะครับ เท่านั้นเองนะครับผม หลังจากนั้นพอออกเว็บ100มาทีนี้ก็ยอดจองถล่มทลายแล้วครับ มันไม่ได้หนีจากโนวาแล้วครับพี่น้องทำให้ยอดจำหน่ายของ Honda ในปีประมาณปี 2545 2544 ขึ้นถึง 75% นะพี่น้อง ตอนนั้น Honda เองก็โดนกระแสเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่โดน คือ ข้อหา <laughs> คือข้อหาที่ Honda โดนแซวมาก็คือ การผูกขาดทางการค้านะครับ ซึ่งทางผู้บริหาร Honda ก็มีการแก้พวกนี้ปัญหาต่างๆวันนี้บอกว่ามันไม่ใช่การผูกขาดนะครับ เป็นเรื่องของผู้บริโภคนะครับที่ ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเห็นว่าดีและมีความคุ้มค่าอย่างเงี้ยครับผมแล้ว Honda ก็ยอดขายมากถล่มทลายอย่างนั้นนะครับ แน่นอนมันก็ต้องถูกจับตามองอยู่แล้วไงครับ ก็มีกระแสโจมตีมาอย่างเงี้ย Honda ทางผู้บริหาร Honda ก็แก้เกมมาก็ใช้เวลาอยู่หลายปีครับพี่น้อง นะครับ หลังจากนั้น Honda เองก็มีการ เปิด กิจกรรมเพื่อสังคมหลายๆอย่าง นอกจากคาราวานมีเรื่องขับขี่ปลอดภัยมีการจัด Econo Power อะไรครับ Econo Power ที่จัดตั้งแต่ปี 2541 ที่เริ่มออก 4 จังหวะมานะครับ คือรุ่นเวฟ100นะครับ เวฟ100พัฒนาออกมานะครับผม ส่วนปี 2545 เป็นเวฟ100ที่มีราคาถูกลงนะครับ คือก็ลด option อะไรบางส่วนนะครับ แต่เครื่องยนต์ยังบล็อกเดิมนะครับ เท่านั้นเอง นะครับ หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายครับ ทั้งรวมทั้ง safety นะครับผม ก็ออกมาเรียกว่าเต็มรูปแบบ Honda ทำเต็มรูปแบบนะครับพี่น้องเนี่ยทำให้ Honda รุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็เพราะนี่เพราะ2จังหวะเพราะนโยบายของ Honda นะครับ แล้วก็ปฏิวัติตัวเองนะครับ เรียกว่าปฏิวัติ ทั้งวงการนะจาก2จังหวะเป็น4จังหวะต้ม Honda ประกาศออกมาทันทีไงครับ ไม่ใช่เป็น นโยบายเพียงประเทศไทยที่เดียวเป็นนโยบายของ Honda ทั่วโลกนะครับ ที่ประกาศมาตอนนั้นนะครับผม โดยใช้เวลา3-4 หรือ 5 ปีนะครับผมจำไม่ผิดนะจะทยอยปิดหลาย2จังหวะสำหรับบางแห่งที่มีอยู่มีลายการผลิตอยู่นะครับ ก็ผลิตไปส่วนอารมณ์อะไรเนี่ย Honda การันตีให้อยู่แล้วครับซัพพลายเออร์ของ Honda เอง ก็ เห็นดีเห็นงามด้วย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อย่างเงี้ย ก็ทุกฝ่ายมายืนยันผู้บริโภคเขามั่นใจขึ้นนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวตอนหน้าจะพูดตอนหน้า ต่ออีกครับพี่น้องต่อเรื่องระบบหัวฉีดนะครับ Honda ปฏิวัติเข้าสู่4จังหวะแล้วทีนี้ ปฏิวัติซ้ำอีกมาสู่ยุคหัวฉีดสิครับในยุคของเครื่องยนต์4จังหวะเนี่ยครับปิดลาย2จังหวะไปแล้วสู่ยุค4จังหวะทีนี้ก็มาถึง ระบบหัวฉีดเดี๋ยวตอนหน้าจะพูดต่อนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจผมก็ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับมีข้อมูลอะไรท่านก็จะได้ รับทราบก่อนนะครับเวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆลงไปนะครับผมให้กำลังใจผมน้ำหมอมนะครับ Motobike Solo Thailand นะครับคุยไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆนะครับสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปในแวดวง2ล้อในสยามประเทศหรือในประเทศไทยในเรานี่แหละครับพี่น้องขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม